สวัสดีค่ะ พวกเราสภานักเรียนโรงเรียนบ้านทับลาน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรตั้งอยู่พื้นที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรในตัวเมืองจังหวัดปราจีนบุรี อาคารหลังนี้มีอายุเก่าแก่มากกว่า 100 ปีเชียวละค่ะ
ถ้างั้นเราไปชมด้านในกันดีกว่าครับ ตามมาเลย
แรกเริ่มอาคารแห่งนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเป็นโรงพยาบาลแต่อย่างใด แต่ที่แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นด้วยความจงรักภักดีต่อราชวงศ์จักรีของเจ้าพระยาอภัยภูเบศรหรือชุ่มอภัยวงศ์
ในปีพุทธศักราช 2452 เมื่อท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศรทราบว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงมีแผนจะเสด็จประพาสเมืองปราจีน จึงได้สร้างอาคารหลังนี้ขึ้นด้วยความประสงค์จะใช้เป็นที่ประทับรับพระเด็จแต่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสวรรคตเสียก่อน
โดยต่อมาตึกหลังนี้ได้ใช้รับเสด็จพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 และเชื้อพระวงศ์อีกหลายพระองค์ครับ
หลังจากนั้นในปีพุทธศักราช 2480 ตึกหลังนี้ได้เป็นมรดกตกทอดมาถึงพระนางเจ้าสุวัฒนา พระวรราชเทวี ในรัชกาลที่ 6 และในช่วงสงครามโลก พระนางเจ้าสุวัฒนาได้มอบตึกหลังนี้ให้แก่ทางราชการ เอาไปใช้ในด้านการแพทย์ และได้กลายเป็นตึกผู้ป่วยที่สวยงามที่สุดในสมัยนั้น
และต่อมาพระนางเจ้าสุวรรธนาได้พระราชทานนามใหม่เป็นโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2509 ครับ
ต่อมาในปีพุทธศักราช 2537 ได้มีการบูรณะตึกครั้งใหญ่ เพื่อจัดเป็นพิพิธภัณฑ์การแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศร และต่อมาทางจังหวัดปราจีนบุรี ขอโอนมาเปิดใช้เป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัด แต่ตึกหลังนี้ไม่ได้ใช้เป็นสถานบริการผู้ป่วยนะครับ แต่ได้รับการอนุรักษ์ไว้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ตึกหลังนี้ยังได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติของกรมศิลปากร เมื่อวันที่ 25 มกราคม ในปีพุทธศักราช 2533 อีกด้วยค่ะ TSC The Best History สืบสาน สร้างสรรค์ แบ่งปันอดีต พวกเราสภานักเรียนโรงเรียนบ้านทับลาน ขอขอบคุณครับ